สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News บิ๊กภูมรินทร์โพสต์เดือดถึงใคร สวรรค์จะรู้ไหมว่าทำงานไม่ได้เงิน เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการหมอลำอีกรอบ เมื่อครูเพลงมือทองอาจารย์บิ๊กภูมรินทร์ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าสวรรค์จะรู้ไหมว่าทำงานไม่ได้เงิน ซึ่งมีศิลปินหลายท่านที่สั่งแต่งเพลงกับอาจารย์บิ๊กหลังแต่งเพลงให้บิวจิตรชริยา โด่งดังเป็นพลุแตก จากนั้นก็ได้แต่งเพลงให้ศิลปินอีกหลายท่าน ซึ่งไม่มีการเปิดเผยว่าศิลปินที่ค้างค่าจ้างแต่งเพลงคือใคร หลายคนก็เดาไปต่างๆนานาว่าแท้จริงแล้ว ศิลปินปริศนาท่านนั้นคือใคร ซึ่งในการโพสต์ครั้งนี้ของอาจารย์บิ๊กภูมรินทร์นะคะ ก็ทำเอาบิวจิตรชริยาบุญธรรมนะคะ ซึ่งก็ได้นำเพลงของอาจารย์บิ๊กที่แต่งให้นะคะ ก็ดังเป็นพลุแตกแล้วนะคะ ได้โพสต์ข้อความนี้ขึ้นเมื่อสี่วันที่แล้วนะคะ ก็คือคันสินับเอาปานนั้นกะตั้งแต่จิตรชริยาวอนแฟนบ่ทันจ่ายละกะบ่จ่าย อย่ามาโพสต์ด่านะคะบิ๊กภูมรินทร์นะคะ ก็โพสต์ข้อความนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นการ ซึ่งเนาะก็มีอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าเพื่อนกันกะจริง ได้คอมเมนต์นะคะ บอกว่าเพื่อนกันกะจริง แต่ผมว่าควรจ่ายเพื่อนซะ เป็นข่าวแบบนี้คนคิดได้หลายแบบครับ ก็ทำให้บิวจิตรชริยาบุญธรรมนะคะ ก็ได้มาตอบคอมเมนต์นะคะ อ่าพ่อใหญ่จ่องจุนจ้านเนาะ ก็ตอบไปว่าโพสเล่นเฉยๆค่ะ โพสหยอก โพสแกง จ่ายตลอด มีทุกข์ร่วมทุกข์ มีสุขร่วมเสพกัน อาจารย์บิ๊กกินข้าวปั้นเดียวกันก็เคยมาแล้ว คนที่ไม่จ่าย อาจารย์บิ๊กนั่นแหละคิดอะไรอยู่ มีแต่คนดังค่ายดัง มีชื่อเสียงทั้งนั้น ส่วนคนชื่อบิวไม่เคยเอาเปรียบใครอยู่แล้ว แฟร์ๆนะคะ นี่แหละก็เป็นการโพสต์เล่นๆของบิวจิตรชริยานะคะ แล้วก็ทำให้อาจารย์บิ๊กเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกัน หัวเราะบอกว่าฮ่าฮ่าพวกมึงเอ้ยบ่จ่ายกับบ่เป็นหยังดอกเฮ้ย ได้มีงานสู้ มือนี้ก็ย้อนมึงนะคะ เนาะก็เป็นการตอบแบบทันควัน ทันออกข่าวอยู่คือเปิดหน้าไวแท้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แซวกันเนาะก็หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์หัวเราะแบบขำๆนะคะ ซึ่งการโพสต์ แบบนี้ของอาจารย์โพสต์ครั้งนี้ของอาจารย์บิ๊กภูมรินทร์นะคะก็ทำให้ เอฟ ซี หลายๆท่าน เอฟ ซี ของนักร้องหลายๆคนก็คือสงสัยในการโพสต์ครั้งนี้ว่าเอ๊ะเป็นนักร้องคนดังท่านไหนนะคะ และล่าสุด และล่าสุดนะคะอาจารย์บิ๊กภูมรินทร์เมื่อห้าวันที่แล้วก็ออกมาโพสต์อีกนะคะโดยข้อความที่โพสต์ก็ประมาณว่าอย่าพุ่งเป้ามาหาอ้ายผมเด้ออ้ายผมเราผิดอย่างเดียวเราจ่ายเกินราคา คำว่าอ้ายผมในที่นี้ก็คือหมายถึง หมอลำบอยศิริชัยใจเกินร้อยนั่นเองนะคะซึ่งก็ทำให้ เอฟ ซี นะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของบอยศิริชัยนะคะ เอฟ ซี ของอาจารย์บิ๊กภูมรินทร์นะคะก็มาคอมเมนต์นะคะบอยเรามีเงินกระด้อเราบอกค้างดอกนะคะ เนาะ มันก็ การโพสต์ครั้งนี้ก็ทำให้อ่า เอฟ ซี หรือ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของนักร้องหมอลำคนไหนก็ต้อง อ่าสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเป็นใครทำไม ถึงไปค้างจ่ายอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งก็มีการคอมเมนต์ที่หลากหลายคอมเมนต์นะคะโดย ใน หมอลำสตอรี่ก็ได้เอาโพสต์ของ บิ๊กภูมรินทร์นะคะหรืออาจารย์บิ๊กภูมรินทร์ก็ได้ไปลงในหมอลำสตอรี่นะคะในเพจของหมอลำสตอรี่เมื่อสี่วันที่แล้วก็ได้ อ่าโพสต์นะคะประมาณข้อความก็คือบิ๊กภูมรินทร์โพสต์ถึงใครสวรรค์จะรู้ไหมว่าทำงานไม่ได้เงินก็นะคะก็ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะคะโดยท่าน เอฟ ซี ท่านนี้ก็คือสงสัยนะคะด้วยความสงสัยก็คือได้คอมเมนต์ไปว่า ชื่อเพลงอีหยังเนาะครับพอจะเป็นแนวได้ไหมอะไรประมาณนี้คือทุกคนก็ต้องสงสัยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องหมอลำด้วยกันหรืออาจารย์แต่งเพลงวงการหมอลำก็สงสัยกันทั้งนั้นนะคะว่าเป็นใครที่ไม่จ่ายเงินนะคะ อ่าทำให้อาจารย์บิ๊กภูมรินทร์ถึงขั้นโพสต์ เนาะโพสต์ประมาณว่าสวรรค์จะรู้ไหมว่าทำงานไม่ได้เงินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอีก เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าต้องทำสัญญาไว้เป็นหลักฐานค่ะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่ละอายใจบ้างเนาะได้ดีแล้วลืม อีกท่านหนึ่งบอกว่าถือว่าอาจารย์ใจดีมากและคุยง่ายๆเป็นกันเองนะคะคงจะให้ความเป็นกันเองมากๆกับคนสั่ง แฮชแท็ก คนสั่งถ้าไม่ลืมก็ควรจะมาเคลียร์ด่วนทำแบบนี้ไม่ใช่ผลดีเลย อีกท่านหนึ่งบอกว่ามาลุ้นกันค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเป็นเราให้แต่แต่งเพลงจบเข้าห้องอัดพุ่นละส่วน จ่ายจะเอาไปร้อง อ่าสิดังบ่ดัง ก็ช่างเพลงกว่าสิได้แต่ละเพลงคนแต่งนี่คือเก่งมากๆนะคะพรสวรรค์ล้วนๆอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะอาจารย์บิ๊กนะคะคนทำงานก็อยากได้ตังค์เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าอักษรย่อชื่อเพลงหน่อยสิคะอาจารย์นะคะนี่เห็นไหมทำเอา อ่า เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากถือได้ว่าโพสต์นี้ของอาจารย์บิ๊กภูมรินทร์นะคะ อ่า ทำให้คนคอมเมนต์เยอะมากนะคะเนาะ หลายคนก็สงสัยนะคะอย่างน้อยก็คือบอกอักษรย่อชื่อเพลงอะไรอย่างนี้คนก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าเป็นนักร้องท่านใดเนาะ อืม อีกท่านหนึ่งบอกว่าไม่อยากคิดเป็นผู้หญิงใช่ไหมคุณบิ๊กอะไรเงี้ยชอบผลงานครับผมทำไมไม่บอกชื่อเพลงไปเลยจะได้ไม่ต้องเดา กันถ้าอยากให้คุณรู้ถ้าไม่อยากให้รู้ก็ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า บางคนก็ อ่าคิดไปต่างๆนานาเนาะบางคนก็คอมเมนต์บอกว่าโพสต์เอายอดอะไรอย่างนี้นะคะพอเดาไม่ยากทำตัวหรูแต่ไม่จ่ายค่าแต่งเพลงเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะนี่แหละก็ทำให้คน เอฟ ซี เดาไปต่างๆนานานะคะ บางคนก็บอกว่าลองเดาเผื่อใช่ เอาอาจารย์บิ๊กเขาบอกชื่อแล้วเหรอถึงรู้อ่ะระวังนะเดามั่วระวังเขาฟ้องหมิ่นประมาทเด้อสาวอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะก็หลายๆคนก็เดาไปนะคะ อีกท่านหนึ่งด้วยความหวังดีนะคะก็คอมเมนต์ไปว่าต่อไปแต่งเสร็จอย่า อย่าฟ้าวส่งงานค่ะเงินมาก่อน งานไปนะคะคุณบิ๊กนะคะอีกท่านหนึ่งก็ให้กำลังใจนะคะขอให้อาจารย์บิ๊กปังๆดังๆรวยๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าว่าแต่ถ้ามีบุญอยากให้อาจารย์แต่งให้ร้องฟรีแหน่จักเพลงเนาะจ้าแฮชแท็กมันคือความฝันของคนจนๆคนหนึ่งค่ะชื่นชอบอาจารย์เด้อค่ะสู้ๆน่าเห็นใจอาจารย์บิ๊กจังเลยเป็นกำลังใจให้เด้อครูผู้มีแต่ให้แต่กลับถูกเนรคุณเนละเนละพระคุณของครูให้กำลังใจอาจารย์บิ๊กสู้ๆค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้ใครหลายๆคนเนาะเดาไปต่างๆนานานะคะว่าเอ๊ะเป็นใครที่ไม่จ่ายเงินไม่จ่ายตังค์เพลงดังแล้วยังมาไม่จ่ายอีกเนาะคนเขียนก็หมดกำลังใจนะคะใครเนาะคือบ่เป็นตะลุ่งแท้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่งเพลงให้ ใคร ก็ควรจะจ่ายเงินนะคะอีกท่านหนึ่งบอกว่าโยงไปถึงการโพสต์เนาะสวรรค์อ่า สวรรค์คงไม่รู้เพราะบนสวรรค์ไม่มีเงินมีแต่บุญกับกรรมค่ะนะคะอีกท่านหนึ่งบอกว่าชอบเพลงอาจารย์มากนะครับอาจารย์แต่งเพลงให้ศิลปินกี่คนแล้วครับคิดอีกด้านหนึ่งนะครับอาจารย์โพสต์ออกมาโดยไม่ระบุชื่อ อ่าช่วงนี้อาจารย์ อาจารย์ดังแต่งเพลงให้นักร้องหลายคนหลายค่ายและตอนนี้ทัวร์ไปลงที่ลูกศิษย์ที่ท่านแต่งเพลงให้แล้วครับอาจารย์อาจจะได้เงินแต่นักร้องหลายๆคนที่เขาไว้วางใจอาจารย์กลายเป็นแพะรับบาป ที่ไม่ได้ก่อแล้วครับผมคนหนึ่งที่ชอบเพลงอาจารย์มากนะครับนะคะ ก็นี่แหละโพสต์นี้นะคะทำเอาได้ยอดคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับแอดก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป ชื่นชมผลงานของอาจารย์บิ๊กภูมรินทร์นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ